สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปลายมือ ถ้าใครมีเส้นลายมือแบบนี้ ก็จะทำให้บุคคลท่านผู้นั้นนะครับ สามารถร่ำรวยเงินทองขึ้นมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับก็มาเริ่มเส้นลายมือเส้นที่จะทำให้ร่ำรวยเงินทองขึ้นมาได้แบบแรกเลยนะครับ ถ้าหากเส้นลายมือของบุคคลท่านใดนะครับ ที่มีเส้นวาสนานะครับ แตกออกเป็นสี่แฉกนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แตกออกไปยังเนินอาทิตย์บ้าง แล้วก็แล้วก็เส้นแตกไปยังเนินพุธบ้าง แล้วก็เส้นที่แตกไปยังเนินพฤหัสบ้าง แตกออกเป็นสี่เส้นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นหลักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้น สมองนะครับ แล้วก็เส้นใจนี้นะครับ เป็นเส้นที่สวยด้วยไม่ขาดตอนไม่แผ่วบางนะครับ แล้วก็เนินต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนินศุกร์นะครับ หรือว่าเนินจันทร์นะครับ เนินพุธ เนินอาทิตย์ เนินเสาร์ แล้วก็เนินพฤหัสนะครับ เนินเหล่านี้นะครับ เป็นเนินที่นูนกว้างไม่แฟบไม่แบนนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็จะแปลว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านนั้นก็จะเป็นคนที่จะมีเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานมีหนำซ้ำนะครับ กับคนที่มีลายมือหรือว่าฝ่ามือที่นูนเต็มแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนับอนันต์ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ถ้ามีเส้นลายมือในลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเส้นที่ดีมากที่สุดเส้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และเส้นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่มีเส้นวาสนา มีเส้นอาทิตย์ เส้นพุธนะครับ กำเนิดเกิดมาจากบริเวณของเนินจันทร์นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นอาทิตย์ นี่ก็คือเส้นพุธนะครับ และในส่วนของบริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินจันทร์นะครับ และท่านนั้นนะครับก็มีเส้นตั้งขึ้นที่กำเนิดเกิดมาจากที่เส้นชีวิตนะครับ ตั้งขึ้นที่บนเนินพฤหัส ด้วยในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นหลักต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นเส้นที่ ลึกเรียบนะครับ ไม่ขาดตอนนะครับ เส้นหลักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นอาทิตย์ เส้นใจแล้วก็เส้นสมองนะครับ เป็นเส้นที่สมบูรณ์ดีไม่ขาดกลางไม่แผ่วบางนะครับ แล้วก็ที่เนินต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนินศุกร์ เนินจันทร์นี้นะครับ เนินพุธ เนินอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็เนินเสาร์ และเนินพฤหัสนี้นะครับ เป็นเนินที่นูนกว้างไม่แฟบไม่แบนนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ถ้าท่านใดที่มีเส้นลายมือในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เนินต่างๆบนฝ่ามือของท่านนั้นนะครับ เป็นเนินที่สมบูรณ์ด้วยนะครับ ก็จะแปลว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านผู้นั้นก็จะมีคนที่จะมาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เป็นคนที่จะมีเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดัง จะทำการงานสิ่งใดก็จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ และก็จะมีสุขภาพร่างกายอนามัยที่แข็งแรงดีด้วยนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยง่าย มีหนำซ้ำกับท่านผู้ที่มีเส้นลายมือในลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีฝ่ามือที่สมบูรณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนับอนันต์ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ วิชาการดูดวงลายมือนี้ก็เป็นเพียงแค่สถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ